<coughs> มาสักหน่อยครับ ได้ซาลาเปาโกอ้วน มากดงานไลน์แมนซะหน่อย ส่งท้ายระบบกดงาน ในกรุงเทพนะครับวันนี้ ยังไม่ถึง วันนี้วันที่วันจันทร์เอง จันทร์ที่ 20นะครับ19จันทร์ที่19นะครับโอเคเดี๋ยวไป รับงานแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเคได้อาหารแล้ว นะครับ มาถึงก็เสร็จพอดีเพราะว่ามีแค่ นี้ นะครับ วันนี้หนาวมากนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็ฝนตกหนัก นะครับน้ำท่วมหลายที่เลย โอเคเดี๋ยวเอาของไปส่งก่อน งานนี้งานค้าง80กว่าบาท มาส่งแถวแถวกพ.นนทบุรี จากลาดพร้าว ค้างนานกดแม่งเลยเสียเวลา เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน วันนี้รถไม่ค่อยติด โอ้ยนะครับได้งานซ้อนได้งานต่อเนื่อง งานต่อเนื่องที่ อะไรวะ เดอะมอลล์งามวงวาน ร้านเนี้ยอยู่ชั้นจี แล้วก็ กำลังจะไปส่งเจ้าแรกใช่ป่ะ ลูกค้าโทรมา ลูกค้าบอกว่า คุณรับงานส่งเค้กใช่ไหมครับ ใช่ใช่ เราก็งงรับแล้ววะกูกำลังจะส่งโกโก้ เปิดมาอ้าวงาน ต่อเนื่อง ส่งเค้ก ค่ะค่ะครับครับครับ โอเคครับใช่ครับใช่ครับ อ๋อเห็นรายการนะราคาอาหารมันสูง ดิฉันจะสั่งไปให้แม่ ฉันจะต้อง โอนเงินได้ไหมบอกอ๋อได้ครับ แล้วดูรายการดิ เค้ก2 ปอนด์1ก้อน แล้วก็1 ปอนด์2ก้อน แม่เจ้าสั่งเค้ก3ก้อน มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮีย3ก้อน3ก้อนอ่ะคิดดู ไปส่งประมาณ18โลอ่ะส่งป้าพา จากงามวงวาน ไป เรื่อยๆ โอ้โหไอ้เหี้ย นานๆจะมา ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทั้งทีงงชิบหายสัตว์วนไปตรงนั้นตรงนี้เหี้ยไม่ใช่สักที่แม่งใหญ่มโหฬารมโหระทึก สุดติ่ง เดี๋ยวดูนะทักลูกค้าไปตั้งแต่ เที่ยง28ไอ้เหี้ย20 นาทีแล้วสัตว์กูยังไม่ได้เข้าไปเอาอันนี้เลย มาร้าน ฟูกุมัชฉะครับ แต่ละอันนี่ เคฟนะครับตอนบ่ายก็ โป่งเข้ามาเมื่อกี้ไปส่ง ที่ได้จากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะใช่ปะแล้วก็ไปส่ง พัมคอนโดแถวๆนั้นแหละแล้วก็วนแล้วก็เลยโป่งเข้ามานี่เลยแยกเกษตรเลยเซ็นทรัลเลยขี้เกียจตรงนั้นแล้วครับท่าน เดี๋ยวกูเจอศูนย์ราชการอีกหงุดหงิด ที่เดินหากว่าจะหาที่จอดได้กูปวดหัวเลย มาเจอเคฟ2 อันเมื่อเช้าเจอ เคฟไป3ก้อน สติ่งแต่ยังดีลูกค้าให้ทิปมา โอนเกินมาให้หน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปส่งที่อโศกก่อน มาส่งตรง ไอ้ Energy Complex กดได้เท็กซัสเห็นมันขึ้นปลายทางรัชดาโอ้โหเราก็นึกว่ารัชดา พวก36 32ใช่ปะจะได้กลับไปฝั่งนู้นแม่ง เฮ้ยรัชดาประชานุกูลใช่ โอเค เดี๋ยวรอรับของก่อน น่าจะได้มันเกือบพันแหละถ้ากดอีกงานนึงก็เกือบพันเดี๋ยวดูเวลาก่อน <coughs> ก็จบไปตอนเย็นนะครับเมื่อวันจันทร์นะครับก็ วิ่ง 9:30 ถึงประมาณ 6:30 นะครับ ยอดอยู่ที่ประมาณ 1,000 กับ 50 กว่าบาท 1,040 ประมาณนี้นะครับ เติมน้ำมันก็ประมาณสัก120นะครับเมื่อเช้าไปเพิ่งเติม ก็ งานมันจะมา รอบนอกมันเงียบพอถึงเวลาแล้วอ่ะก็ต้องเข้ามาในโซนที่ พอจะมีงานบ่ายๆเงี้ยเฮียก็มาวิ่งเซ็นทรัลลาดพร้าว อะไรอย่างเงี้ย พอตกประมาณสัก 4-5 โมงไปแล้วอย่างเงี้ยงานมันจะเริ่มลอยแล้วมันจะเริ่มแบบมีงานแล้วเพราะว่า ผู้คนจะเริ่มกลับมาสั่งแล้วนะครับในช่วงตอนเย็น ก็ตอนนี้ก็บันทึกเอาไว้นะครับว่า ก่อนจะเปลี่ยนเป็นระบบยิงงานวันที่26นะครับโอเค